ครับผมสวัสดีครับสวัสดีวันนี้นะครับมาทดสอบกับงานอัปเกรดนะครับผมกับ Walkera V สี่ห้าศูนย์ นะครับผมพี่ลูกค้ามีรีโมท ไอ หก เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับแล้วก็มีตัวลำทีนี้อัปเกรดก็คือใส่ไจโร H หนึ่ง เข้าไปนะครับ นะฮะจะได้บินแบบง่ายๆบินแบบปล่อยมือได้เลยสายเหลืองนี้ไม่ได้ต่อกับอะไรนะครับผมเป็นสายจาก speed นะครับไม่ได้ใช้งานนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะบินให้ชมนะครับผมกับลำนี้นะครับ Walkera V สี่ห้าศูนย์ นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆลูกค้าท่านใดสนใจกับงานประกอบซ่อมเซ็ตรถเรือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่อง นะครับผม บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำ ติดต่อทาง Facebook นะครับชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับผมทางไลน์ทางไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับผมเดี๋ยวเรามาบินกันนะครับ อ่าอันดับแรกเลยก็คือ นะครับเปิดรีโมทก่อนนะครับ เหมือนเดิมนะครับผม อ่า บิน auto เลขแปดนะครับผมสับลงแบบนี้จะบิน auto เลขแปดนะครับ สวิตช์ตัวนี้ก็คือสวิตช์ตัว C นะครับผม อันบนเนี่ยมันเป็น normal ไม่เล่นนะครับเราจะเล่นอันกลาง ก็คือ ล็อกตำแหน่งและล็อกความสูงอันล่างสุดก็คือ return ลงจอดอัตโนมัตินะครับ ตัวเนี้ยพอกดปุ๊บใบพัดถึงจะหมุนนะครับเดี๋ยว เราทดสอบกัน ฝนตกเพิ่งหยุดนะครับผมทางเละตุ้มเป๊ะเลย เอาละ แบตเตอรี่ ของพี่ลูกค้านะครับผมอันนี้ก็คือที่อัพเพิ่มเติมก็คือมีไจโร H หนึ่ง แล้วก็ มอเตอร์ speed นะครับผม แล้วก็แล้วก็ receive นะครับ receive เป็นสิบช่อง ของเดิมของลูกค้าก็เป็น servo ยก pitch กันหางแล้วก็ชุด head เดิมทั้งลำของเดิมหมดนะครับ เราก็เสียบปลั๊กแบตเตอรี่นะครับผม รอไฟตรงนี้นะครับขึ้นสีน้ำเงินค้าง ครับ rotor head จะขยับอย่างนี้นะครับ โอเคทุกอย่าง ทำงานปกติแล้ว นะครับ แล้วก็ใส่หน้ากากเข้าไปนะครับ ก็จะใส่ยากนิดนึงนะครับผมนะ ยกได้นะครับยกได้แต่ก็ยกยกในแนวขนานห้ามเอียงห้ามคว่ำนะครับ เพราะว่าไจโรมันจะไม่จับนะครับ จี พี เอส มันจะไม่ทำงานนะครับ จะจะยากนิดนึงตอนใส่ หน้ากาก เอาละแล้วก็เดี๋ยวนะเขามีข้างๆด้วย เออเข้าไปลูกเข้าไป อีกฝั่งนี้ฝั่งนี้ เออ ข้างนี้ไม่ต้องล็อกก็ได้นี่อ่ะ ทีนี้เราก็หมุนดูนะครับ ว่ามันมันขูดเฟืองหรือเปล่านะครับหมุนหมุนหมุน โอเคไม่ขูดนะครับ จับวางในตำแหน่งที่เราพร้อมจะบิน ตอนนี้อยู่สถานะ normal นะครับผมไม่ใช่ จี พี เอส นะครับ จี พี เอส ให้เราสับสวิตช์ตัว C มาอยู่ตรงกลาง ขึ้นไฟเขียวแล้ว ปกติ ปกติอ่ามันจะขึ้นส้มกระพริบนะครับ กระพริบกระพริบกระพริบแล้วก็กลายเป็นเขียวนะครับผม ตอนนี้ อยู่สถานะพร้อมที่จะบินแล้วนะครับ สวิตช์ตัว C ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัว C นี่ normal ตรงนี้ จี พี เอส อันล่างสุด Return นะครับผม นะ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเอ้ยทดสอบบินกันเดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตขยับหน้ากากหน่อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกมันจะเบียด เบียดเบียดหน่อยนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวสับอยู่โหมด normal เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ หน้ากากมันเบียดอะไรวะเนี่ย เบียดแบตเตอรี่ อ่า ดูก่อน โอเคนะครับผม อ่า ถอยหลังมานะครับ ถอยหลังมานะครับ ห่างสักสามสามเก้านะครับ ดูนะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ arm stick แบบนี้นะครับ แล้วคันเร่งไว้ตรงกลาง สวิตช์ตัว D สับลงนะครับ แล้วใบพัดจะเริ่มหมุน หมุนแล้วนะครับผม รอให้หมุนจนสุดเสียง สุดเสียงแล้วนะครับ เร่งไปหนึ่งขีดนะครับผม อ่า สูงพอใจคันเร่งไว้ตรงกลาง เดินหน้าออกไป ปล่อยมือนะครับผม หันข้าง วี สี่ ห้า ศูนย์ Walkera วี สี่ ห้า ศูนย์ นะครับผม อ่า เดินหน้าไป อ่า โอเค ดูลำแล้วกัน เราก็จะบินเดินทางละ เออ วันนี้ที่บินไม่มีเลยครับผม เละหมดเลย ทางไหนก็เละ <laughs> ก็บินมันข้างถนนแล้วกัน อ่า หลงเราก็ปล่อยมือ นะครับ เอาคันเร่งลงมา เวลามันเราอยากเอาเครื่องลงก็เร่งเร่งลงมาเกือบขีดหนึ่งครับ เครื่องจะค่อยๆหย่อนตัวลงแบบ slow motion นะครับผม ความสูงพอใจแล้วเนี่ยคันเร่งไว้ตรงกลาง นะครับ หัน นี่คือการหันนะครับ มือซ้ายเราก็คือ โยกไปทางซ้ายก็คือ ถ้าถ้าถ้าตามหลักเลยก็คือหันหัวไปทางซ้าย นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราถ้าหันหางเราก็จะมองกันที่หางนะครับ จริงๆแล้วเขาให้ดูที่หัวนะฮะแต่มันดูไม่ได้ครับผมอยู่ฝั่งนู้น เราก็เลยต้องดูหางนะครับ แต่ตอนที่เราบินเดินทางเราก็ดูที่หัวนะครับ นี่ดูที่หัว เวลาเราบินเดินทางนะครับ อ่า เออ เอาละ ไปไปหนีคนก่อน เออ เดี๋ยวบินเดินทางให้ชมแล้วกันนะครับ อ่า ออโต้เลขแปดนะครับผม ครับ ออโต้เลขแปดนะครับ วันนี้รีวิวข้างถนนครับผม <laughs> เละหมดเลย ตรงที่จะตรงที่ไปรีวิวสวยๆก็ ไปไม่ได้นะครับผมรถเข้าไม่ได้ครับ ดินมันเละไปหมดเลยครับ ทางมันเละครับ ก็เลยได้แค่ตรงเนี้ยครับ ฝนมันตกนะครับผมตกมาสามวันแล้วครับ นี่เพิ่งมาหยุดเนี่ยครับ บินออโต้เลขแปดนะครับผมยกเลิกยกเลิกบินออโต้นะครับ เอา เป็นไง นะครับผม อยากจะ return to home นะครับ สวิตช์ สวิตช์ตัวเนี่ย เอาลงล่างนะครับ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวเขาจะบินขึ้นไป แล้วจะลงมาจอดในจุดที่เขาขึ้น เขาจะดีดขึ้นตัวขึ้นไปสูงแบบนั้นเลย กรณีที่จะ return ให้แบตเตอรี่เหลือเยอะๆนะครับ อ่ากำลัง ทิ้งระดับลดตัวเองลงมานะครับ โอ้โห ลงมาไวมาก ปึ๊บ เขาจะลงมาเป็นช่วงนะครับ แล้วก็จะเบรก แล้วก็ลง แล้วก็เบรก แล้วก็ลง ตอนนี้เริ่ม เริ่มลงแล้วครับ ไม่เบรกแล้วครับ ลงแบบ slow motion นะฮะตอนนี้ ถ้ามันจะเข้าป่าเห็นไหมครับ มันจะเข้าป่า ตกใส่ป่าแน่นอน กด กด สติ๊กมือขวาเนี่ย เราเลือกได้ครับ เราจะให้เป็นลงจอดตรงไหนครับ เนี่ยครับ เราเลือกได้ครับ แต่เราเลือกไม่ได้เลยก็คือว่าสั่งให้มันสูงขึ้น มันจะลงอย่างเดียวแล้ว ถึงพื้นแล้วเขาจะดับของเขาเองนะครับ อันนี้คือกรณีที่ return อัตโนมัติ ถึงพื้นเขาจะดับของเขาเอง นะครับ แต่ถ้าเราลงด้วยตัวเราเอง ลงด้วยตัวเราเอง สมมุติว่าเราลงของเราเองอะ่ะ พอถึงพื้นปุ๊บสวิตช์ตัว D เราก็ต้องสับขึ้นอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว ผมจะลงด้วยตัวเอง นะครับผมสักครู่นะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะ return ลงมาจอดด้วยตัวเอง เอ้ยไม่ใช่ จะลงจอดด้วยตัวเองไม่ได้ return หนึ่งสองสามสี่ คันเร่งไม่ต้องการกลาง สตาร์ทเหมือนเดิม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะ มอเตอร์ไซค์มาแล้ว ยังอยู่ไกลอยู่ ยังมีเวลา อ่า เดี๋ยวนะครับ ทีเนี้ย สมมุติว่าเราจะลงด้วยตัวเราเองนะครับ คันเร่งเอาลงไว้เลยเกือบเกือบขีดนึงครับ นะครับ เห็นไหมครับคอปเตอร์จะค่อยๆลง ค่อยๆลง เห็นไหมครับ นะครับ ค่อยๆลง ลงแบบ slow motion เลย เดี๋ยวเอามาทางนี้หน่อย มันเปื้อนขี้โคลน เออ เออ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ถึงพื้นแล้วก็ดับเครื่องนะครับ สวิตช์ D ดับเครื่อง เบสตั้งตึงไปหน่อย มาเลยสะบัด โอเคนะครับผมก็ เสร็จสมบูรณ์แบบนะครับกับเฮลิคอปเตอร์ วี สี่ห้าศูนย์ นะครับผมลำนี้นะครับ สมบูรณ์แบบนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ